เศรษฐีป้ายแดงปรากฏตัว เฮลั่นถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พ่วงเลขท้าย สอง ตัวอีกด้วย วันที่ สิบหก มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกหก รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม รางวัลเลขท้าย สอง ตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดสาม ล่าสุด เฟซบุ๊กเพจแจ้งข่าวชาวนาพู่ได้โพสต์ภาพของยายหนูสินที่กลายเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบได้รับเงินรางวัลหกล้านบาทโดยระบุข้อความว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่เชียงหวางขอแสดงความยินดีกับยายหนูสินบ้านโพเลาตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีรับรางวัลที่หนึ่งประจำงวดนี้พร้อมกับโพสต์ภาพของนางหนูสินเศรษฐีป้ายแดงถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอาไว้ในมือด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและดีใจเป็นอย่างมากหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้ามาแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมากซ้ำยังบอกว่านอกจากถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินหกล้านแล้วยังพ่วงรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขเจ็ดสามอีกได้รับเงินอีก สองพัน บาท